สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยากจะมาแนะนำเกมการ์ดฮิปฮอปที่ผมสร้างขึ้นมาเอง คนเดียวเลย และอยากมาให้เพื่อนๆได้ลองเล่น วันนี้ก็เลยจะมาสอนให้ทุกคนได้เล่นกัน ก่อนอื่นเลยครับ เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลย dulst.com/thcg หรือว่า Thailand Hip Hop Card Game นั่นเอง เมื่อเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ เราก็จะทำการกด sign up ที่แปลว่าสมัครสมาชิกครับผม กรอกอีเมล password ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเข้าไปทำการยืนยันอีเมล ผมสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะล็อกอินเป็นอีเมล ล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ อย่าล็อกอินด้วย username หลังจากกดล็อกอินเข้ามาเนี่ย ทุกคนก็จะมีเงินเข้ามาแล้วทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาอธิบายกันก่อนว่าการ์ดเกมในที่นี้หมายความว่าอย่างไง มาดูกันเลย การ์ดเกมนี้ครับผม เป็นการ์ดเกมฮิปฮอปที่ผมสร้างขึ้นมาเอาใจชาวฮิปฮอปโดยเฉพาะ เมื่อล็อกอินมาแล้วเราก็เข้ามาที่หน้าคอลเลกชันเรามาดูกันดีกว่าว่าการ์ดทั้งหมดมีอะไรบ้าง มีการ์ดแบ่งออกเป็นการ์ดผู้เล่นครับผม การ์ดผู้เล่นคืออะไร เกมนี้ง่ายๆเลย เป็นการแข่งกันโดยการจัด deck ทั้งหมด 20-30 ใบ แล้วเราก็เลือกตัวผู้เล่นของเรามา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาการ์ดของเราเนี่ยโจมตีฝั่งผู้เล่นของอีกฝั่ง จนหมดเนี่ยครับเลือดหมดเนี่ยเราก็จะชนะไปแต่ทีนี้การ์ดแต่ละใบเนี่ยมันมี skill และการ์ดผู้เล่นเนี่ยก็มี skill เหมือนกัน ลองมาดูอย่างการ์ดผม การ์ดผมเนี่ยสามารถกดใช้เพื่อ heal ตัวเอง 2 ได้หรือการ์ด One Mil สามารถกดใช้เพื่อลดพลังโจมตีศัตรู 1 แล้วก็เพิ่มเลือดตัวเองอะไรพวกนี้ครับผมอย่างเจมี skill ที่เรียกว่า skill ตบกระบาล เมื่อกดใช้ skill นี้ใช้ mana 1 และจะทำ damage 1 ใส่ศัตรูโดยตรง พวกนี้ก็จะเป็นการ์ดผู้เล่นที่เราเลือกครับ เราจะมีตัวผู้เล่นของเรา มีเลือดอยู่ 15 อีกฝั่งเลือกผู้เล่นมา 1 ตัว แล้วเราก็จัด deck มาสู้กัน ทีนี้ไอตัวการ์ดที่เราลงกันเนี่ย มันก็จะมี skill มีความแตกต่างกันไป เห็นไหมว่าการ์ดเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบ แก๊ง YBN Namia YBN Almighty J YBN Cordae แก๊ง EBK ของไทยของเรา ก็มีหลากหลายคน ยาวไปยันชาว SoundCloud Kendrick Lamar รวมไปถึง Tyler The Creator หรือ Uzi Vert ก็มีเหมือนกัน แต่ละใบเนี่ยครับผม มันจะมีเอฟเฟกที่เป็น combo กัน ถ้าเกิดว่ามันเป็นการ์ดที่เป็นแก๊งแก๊งเดียวกันเนี่ย เอฟเฟกมันจะเกื้อกูลกันให้มันใช้ด้วยกันได้ดี ทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายว่าไอเอฟเฟกทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เวลาที่เพื่อนๆเข้ามาเล่นเนี่ยก็จะได้ดูง่ายขึ้น อย่างแรกเลยเมื่อเข้ามาดูที่การ์ดอยากรู้ว่ามีเอฟเฟกอะไรบ้าง แค่จิ้มมาที่การ์ดนะครับผม มันก็จะขึ้นมาไว้ที่ข้างล่างรวมไปถึงบนขวาด้วย ว่าการ์ดใบนี้มีเอฟเฟกต์ว่องไวนะ ว่องไวหมายความว่าอะไรล่ะ บนขวาดูได้เลย ว่องไวคือการ์ดใบนี้สามารถโจมตีการ์ดทุกใบได้ในขณะใน turn ที่ลงมาเลย เพราะว่าเกมนี้ครับผม เมื่อคุณลงการ์ดมา turn แรกจะไม่สามารถโจมตีได้ ยกเว้นการ์ดที่มีคำว่าว่องไว นอกจากนั้น นอกจากเอฟเฟกต์ว่องไวเนี่ย การ์ดชนันครับจะมีความสามารถที่บอกว่าเมื่อโจมตีจะทำให้ศัตรูพลังโจมตีลด 2 ลง แล้วก็จะติดพิษด้วย นอกจากเอฟเฟกต์ว่องไวก็จะมีเอฟเฟกต์ที่บอกว่าเรียกว่าเอฟเฟกต์แทงการ์ดที่มีคำว่าแทงหมายความว่าอะไร บนขวาดูได้เลย การ์ดที่มีแทงหมายความว่าถ้ามีใบนี้อยู่ ตูไม่สามารถโจมตีโดยตรงและโจมตีการ์ดใบอื่นได้ ต้องโจมตีการ์ดที่มีคำว่าแทงอยู่ก่อน เอฟเฟกต์ต่อมา เป็นเอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่ามุ่งมั่นครับ เอฟเฟกต์มุ่งมั่นเนี่ยหมายความว่า อีการ์ดใบนี้มันกำลังมุ่งมั่นกับการต่อสู้กับการ์ดใบอื่นๆอยู่ทำให้การ์ดใบนี้ไม่สามารถโจมตีโดยตรงได้พูดง่ายๆก็คือการ์ดมุ่งมั่นไม่สามารถโจมตีใส่ ศัตรูโดยตรงได้ ต้องโจมตีได้แต่การ์ดด้วยกันเท่านั้นแหละ มีการ์ด field ด้วยนะ การ์ดสถานที่ครับผม อย่างการ์ดสถานที่รังสิตเนี่ยบอกไว้ว่า duration 7 duration เนี่ย เวลาที่การ์ดใบนี้สามารถอยู่บนสนามได้ พูดง่ายๆก็คือหลังจาก7 turn การ์ดใบนี้จะถูกทำลายครับ แต่เมื่อการ์ดใบนี้อยู่บนสนามเอฟเฟกต์มันบอกว่ามันเป็นสถานที่ และเมื่อการ์ดใบนี้อยู่บนสนาม อาวุธที่สวมใส่จะมีพลังเพิ่มบวก1บวก1เห็นไหมว่าเอฟเฟกต์มันจะมีหลากหลายกันออกไป Offset เนี่ยครับจะมีเอฟเฟกต์ที่บอกว่าเกราะนี่หมายความว่าการ์ดใบนี้จะป้องกัน damage ครั้งแรกที่โดนโจมตี ถ้ามีคนโจมตีเราเข้ามา จะไม่เข้านะในครั้งแรก อะไรแบบนี้ครับผมเอฟเฟกต์ทุกอย่างที่ผมบอกไป มันจะเชื่อมโยงกัน เชื่อมโยงยังไง เรามาลองดูที่แก๊ง YBN YBN นาเมียครับผมบอกว่าเมื่อลงสนามใช้ mana ที่เหลือทั้งหมดเพิ่มพลังโจมตีและเลือดตามจำนวน mana ที่เสียไป ถ้าเรามี mana อยู่ 3 ลงไปเลือดกับพลังโจมตีของ YBN นาเมียก็จะเป็น 3 ถูกไหม ทีนี้มาดู YBN Almighty J YBN Almighty J ครับมี skill กดใช้เมื่อกดใช้การ์ดใบนี้ครับผม จะใช้ skill ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย มันจะเพิ่มพลังของการ์ด YBN ทุกใบ พลังโจมตี 1 เลือด 1 สุดท้ายเราก็จะมาปิดกันที่คอเดคอเดจะบอกไว้ว่า เมื่อมีการ์ดใบใดก็ตามในสนามเนี่ยที่กดใช้ skill จะเพิ่มพลังการ์ดใบนี้ไปบวก1บวก1 Almighty J มี skill ให้กดใช้ถูกไหม เช่นเดียวกันอีตัวคอเดของเราเนี่ย เมื่อ Almighty J กดใช้ skill พลังเขาก็จะบวกอีก พลังก็จะบวกกันเต็มเลยจาก 3 ขึ้นมาเป็น 4 ขึ้นมาของตัวเองเป็น 5 อะไรพวกนี้มันจะ combo กันไปหมด ลองไปอ่านกันดู แค่จิ้มเข้าไปที่การ์ดเนี่ยมันก็จะบอกแล้วว่าการ์ดใบนั้นทำอะไรได้บ้าง ที่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันหลังจากนี้ การ์ดเวทก็มีเช่นกัน ถึงจะไม่กี่ใบก็ตาม การ์ดเวทครับผมเป็นการ์ดที่ใช้ลงมามีเอฟเฟกต์เลย ตัวอย่างเช่น Murder on My Mind ครับลงมาเนี่ยจะทำ damage 5 ใส่ฝ่ายตัวเอง ถามว่าอ้าวทำไมเราจะถึงอยากทำ damage 5 ใส่ฝ่ายตัวเองล่ะเพราะมันก็จะมีการ์ดบางใบ อย่างเช่น พวก การ์ดอยู่ไหนนะ Left Brain Left Brain บอกว่า เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลาย จั่วการ์ด1ใบจากใน deck ของศัตรูขึ้นมาบนมืออ่ะ พวกนี้มันก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากที่จะให้ศัตรูตายหรือ Ghostman ครับผมเมื่อ Ghostman ตายจะจั่วการ์ดขึ้นมาได้1ใบ การ์ดเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะมียาวไปตั้งแต่การ์ด heal การ์ดทำ damage หรือการ์ดที่มีเอฟเฟกต์พิเศษอย่างการ์ด Gangbang ครับ ที่บอกว่าทำลายการ์ด EBK ทุกใบในสนาม และ ทั้งคุณและคู่ต่อสู้เนี่ยจั่วการ์ดได้ตามจำนวน EBK ที่ถูกทำลายไปมันก็จะไป combo กับการ์ด EBK ทั้งแก๊งเลย ที่เพื่อนๆเนี่ยลองไปอ่านกันดูได้ เรายังมีอาวุธอีกนะอาวุธเนี่ยครับ การ์ดเนี่ยโจมตีได้ถูกไหมแต่ว่าผู้เล่นครับจะไม่สามารถโจมตีได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเราใส่อาวุธเหล่านี้เข้าไปอาวุธ จะมีพลัง และ พลังโจมตีและพลังป้องกันพลังโจมตีของอาวุธเนี่ยมันจะเอาไปเพิ่ม พลังโจมตีของ ตัวละครหลักของเรา เห็นไหมปกติตัวละครหลักทุกตัวเนี่ยจะไม่มีพลังโจมตีเพราะมันจะโจมตีไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่อย่างเช่นกล็อกเข้าไปกล็อกมีพลังโจมตี2มันจะทำให้ตัวละครของเราโจมตีได้และมีพลังโจมตี2ส่วนตัวเลขล่างขวาเนี่ยมันก็จะบอกว่าใช้ได้กี่ครั้งเท่านั้นแหละ อ่ะ เท่านี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการ์ดที่มีนะเมื่อเราเข้ามาที่คำว่า collection ครับผม คุณก็จะเห็น deck ของตัวเอง ว่าคุณเนี่ยมีการ์ดกี่ใบ ใส่การ์ดทั้งหมดเข้า deck ไปให้ครบ 20 ใบก็จะสามารถเริ่มการต่อสู้ได้แล้ว เมื่อใส่การ์ดเข้าไปครบนะครับผม สิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือ ไปลองเล่นกันแล้วทีนี้ ลองเล่น ผมมีโหมดที่สร้างมาไว้ทั้งหมด 3 โหมด ไม่รวมโหมดสอนเล่น หลังจากคุณ เข้ามาเนี่ยคุณจะต้องเล่นโหมดสอนเล่นก่อนมันก็จะสอนทั้งหมดเป็นภาษาไทยหมดเลยเกมนี้เป็นภาษาไทยหมดเลยครับผมมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าฟังที่ผมพูดไปเมื่อกี้เข้าไปในโหมดสอนเล่นจะทำให้คุณเล่นเป็นเยอะมากขึ้นหลังจากคุณเข้าเกมสอนเล่นชนะผ่านไปแล้ว สามารถจัดเด็ก เพื่อเข้ามาสู้ออนไลน์ได้ หรือจะสู้กับบอทก็ได้บอทเนี่ยมีทั้งบอท Blueface และบอท Tupac การเล่นทั้งหมดเนี่ยฮะเมื่อชนะเมื่อแพ้คุณจะได้เงิน เมื่อได้เงินทำอะไรได้ล่ะ เข้าไปที่หน้า Market ได้เลย หน้า Market เนี่ยก็จะมีซองที่ให้คุณเปิดได้ แพ็คเริ่มต้นราคา 2,500 บาท แพ็คเริ่มต้นราคา 2,500 แพ็คแพงขึ้นมาหน่อยเป็นแพ็ค Elite ราคา 5,000 แต่จะได้การ์ดระดับ rare ขึ้นไป 3 ใบ แพ็ค Unique เนี่ยราคา 10,000 เลย แต่จะได้การ์ด rare เยอะมาก พวกนี้ครับ คุณสามารถมาเปิดซองได้การ์ด แล้วก็เอาการ์ดไปจัด deck มาเล่นได้เลย ส่วนสุดท้ายคือ ซองประจำซีซั่น ซีซั่นนี้เนี่ยเรา รวมซีซั่น แก๊ง SoundCloud เพราะฉะนั้นครับคุณสามารถมาซื้อซองนี้ได้ในราคาแค่ 2,000 เท่านั้นเอง มันก็จะสุ่มออกการ์ดเฉพาะการ์ด SoundCloud ยกตัวอย่างเรามาเปิดกันดีกว่า ว่าซอง SoundCloud เปิดแล้วจะเป็นยังไง นี่เป็นไง ได้ยัชชี่ได้เทรซี่ได้สโมกเพิร์ฟ การ์ดพวกนี้ก็เอามาใช้ในการจัด deck เพิ่มไปในการจัด deck ได้เลย สุดท้าย แน่นอน มาลองเล่น กันดีกว่า และหลังจากที่ คุยเรื่องการ์ดไปเมื่อกี้แล้ว เรามาลอง เล่นกันดีกว่า อย่างแรกก่อนที่เราจะไปเล่นกัน เข้าไปดูซิ ว่า deck ของเราเป็นยังไง ไม่มี deck กันนะ เพราะเรามีการ์ดน้อย เราเพิ่งเริ่มนะ ก็ได้จากที่เราเปิดมา ฟึบ ลองสิ ผมจะลองไปสู้กับ บูเฟสดู เราจะสอนเพื่อนๆไประหว่างนี้ ด้วยนะครับ เราโหลดก่อนนี่ เข้าเกมมาหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ เลือกได้ว่าจะเอาการ์ดไหนกลับเข้า deck แล้วก็จะจั่วใหม่ ผมจะเอาใบนี้ ลูกพี่กลับไปซะ เริ่มมา คุณจะมีมานาเพิ่มขึ้นตาละ1ดูได้จากเห็นไหมว่าของฝั่งนู้นน่ะยังศูนย์อยู่เลย แล้วของฝั่งเราอ่ะ1ตานี้ มานาถามว่ามานามีไว้ทำอะไร มานา1มีไว้ทำอะไร มีไว้ใช้ ร่ายการ์ดครับผม เห็นที่บนซ้ายนั่นไหมบนซ้ายนั้นจะมีวงกลมและตัวเลขอยู่ ตัวเลขข้างในวงกลมสีฟ้าคือค่าร่าย อย่างคุณเยเนี่ยค่าร่ายเขาศูนย์หมายความว่าเราไม่ต้องเสียมานาเมื่อเราเรียกเขาลงมา เมื่อเรียกลงมาแล้วเขาเป็นแท้งด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะกันไว้ให้เรา อย่างที่2เรามีการ์ด field อยู่ การ์ด field ใบนี้ชื่อว่า Tap House ฮะ ค่าร่ายมันบนซ้ายเท่าไหร่เห็นไหมเลข1หมายความว่าเราจะเสียมานา1ถ้าเราจะเอามันลงมา ทีนี้จบ turn แล้วไม่มีมานาให้ใช้แล้วต้องทำไง ก็จบครับตาศัตรู เราได้รางวัลด้วยว่าเข้ามา เริ่มเล่นโหมดต่อสู้กับ AI เมื่อกี้ศัตรูลงมาแล้ว การ์ดเป็นการ์ดชิมจาก Suicide Boy การ์ดชิมบอกว่าอะไร Invoke ครับ เมื่อลงสนามเห็นไหม บนขวาบอกว่าเมื่อลงสนามทำ damage ใส่ศัตรู1 damage ถ้าศัตรูตาย เพิ่มพลังโจมตีและพลัง และเลือด1แต่ เราไม่ตายไง โอเค กลับมาตาเราเรามีการ์ดเวทอีกใบการ์ดเวทนี่บอกว่าเพิ่มพลังใครก็ได้บวก3บวก3เราจะเพิ่มให้กับ ลูกพี แต่ว่าศัตรูจะได้บวกจั่วไพ่1นะ เราเอาพี่เยตี มันมิวเลยเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีตัวแท้งถูกไหมล่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเราเนี่ย เห็นไหมศัตรูตีเข้าเราไม่ได้ศัตรูต้องตีตัวแท้งก่อน การ์ดฟิลเราก็ตายแล้วนะฮะ ตาเราเห็นไหมอย่างที่ผมบอก mana จะเพิ่มขึ้น turn ละ1 turn ละ1นี่ turn ที่3แล้ว ขึ้นมาเป็น3แล้ว เราก็จะทำอะไรง่ายขึ้น ลงพี่เอมาป้องกันลงการ์ด Trap House ไปสักใบ ต้องมีการ์ดนี้ครับการ์ดเวทอีกใบการ์ดเวทใบนี้บอกว่าเมื่อเราใช้ทำ damage 1ใส่ศัตรูทุกตัว มันเหลือเลือด1หมดเลย ตายหมด <coughs> เธอเราเห็นไหมครับผม จริงๆ3เพิ่มมาเป็น4แต่มันเพิ่มมาเป็น5ได้ไงความสามารถของการ์ด Trap House พอการ์ด Trap House บอกว่า mana จะบวก1ตอนเริ่ม turn ของตัวเองถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนสนาม ทีนี้เราไม่มีการ์ดอื่นๆที่โจมตีได้เลยเราจะทำยังไงดี อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปว่า ตัวละครของเราก็สามารถใช้ skill ได้ เห็นไหมครับอย่างเจบอกว่า skill ใช้1 mana skill มีชื่อว่าท่าตบกระบาล ทำ1 damage ใส่ศัตรูโดยตรงไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนี่โดนไป1 damage แล้วก็จบ turn bot เนี่ยมันไม่ได้สู้แค่กับบูเฟสนะมันสุ่มมามีหลายคนเลยเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูว่าสู้กับใครได้บ้าง ริวเทรซี่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าโค้ดมันหายพังหรือยังนะ นี่ไง ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบริวเทรซี่บอกไว้เราทิ้ง ใบนี้ และเราจะได้จั่วการ์ดใหม่1ใบเราจั่วได้การ์ดใบเดิม ให้ตายเถอะวัยรุ่น ไม่เป็นไรครับ ใช้1ใช้การ์ด cap ทำ1 damage ใส่ศัตรูทั้งหมดอ่ะจบ turn แล้วตามมา เฮ้ย ยากแล้วครับเขาใช้การ์ด rare ultra rare เลยนะการ์ด One Life การ์ด One Life ค่าร่าย4โจมตี3พลังเลือด4บอกว่ามันเป็นการ์ดแทงด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องตีตัวนี้ให้ตายก่อนไม่งั้นเราทำอะไรเขาไม่ได้เลยผมมีการ์ดเวทครับ ทำ damage ไป3เห็นไหมเราจะโจมตีโดยตรงไม่ได้ เราจะต้องโจมตีตัวนี้ก่อน ริวเทซี่ก็จะต้องมาตี One Life ก่อนครับ <coughs> เดนเซลเคอรี่นะ เดนเซลเคอรี่ลงมาในสภาพป้องกันเพราะเดนเซลเคอรี่บอกว่าใบนี้โจมตีไม่ได้ แต่ว่ามีพลัง7เห็นไหม skill เมื่อกดใช้ skill นี้จะเสีย mana 7และเมื่อใช้ mana 7จะ ทำลายศัตรูใบหนึ่งทันที ขณะนี้อย่างที่เห็นครับบอร์ดผมไม่เหลือแล้วถึงแม้ว่าจะเหลือเลือดเยอะกว่าก็ตาม คงจะต้องแพ้ไป แต่เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจแล้วแหละว่าเกมมันเป็นยังไงอยากให้ลองมาเล่นกันดู ผมใช้เวลาทำคนเดียวโหนานมากทั้งวันทั้งคืน วันนี้มันเสร็จ มาในระดับหนึ่งแล้วเล่นออนไลน์ได้ออฟไลน์ได้ เงินที่ได้จากการแข่งขัน ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือคุณจะชนะเอาไปเปิดซองเพื่อจัดเด็กได้ ลองไปเล่นกันดูครับผม